จากแผนภูมิวงกลมนะครับ นะ แสดง ผลการแข่งขันของทีมคากิคูนะครับนะซึ่งแข่งทั้งหมด 40 นัด นะครับแผนภูมิวงกลมเนี่ยถ้าแสดงในรูปเปอร์เซ็นต์เนี่ย นะ ทั้งหมดมันก็คือ 100% ถ้าแสดงในรูปองศาทั้งหมดมันก็คือ 360 องศา ครับ ดังนั้นชนะ นะครับ 25% ก็ต้องหมายถึง 25% ของจำนวนนัดทั้งหมด จำนวนนัดทั้งหมดเขาบอกไว้ตรงนี้ แข่งทั้งหมด 40 นัด เพราะฉะนั้น ชนะ เท่ากับ 25% ของ 40 นัด เปอร์เซ็นต์ก็คือต้องเทียบกับ100เนาะ 25% ก็ 25 เทียบกับ100 25 ส่วน 100 คูณ 40 นัด ก็แปลว่าจะชนะ 10 นัด เสมอบอกมาในรูปองศา เพราะฉะนั้น ต้องเทียบกับ 360 นะครับ เสมอเนี่ยเป็นองศาคือ 144 องศา เพราะฉะนั้นต้องเทียบกับ 360 นะของจำนวนนัดทั้งหมด 40 นัด เสมอเป็น 144 ส่วน 360 นะ โอเค ครูตัดทอนเลยนะครับ บางคนอาจจะ ใช้แม่ 12 นะครับนะ บางคนก็เอา 40 ตัดนะครับ อันนี้แล้วแต่ความคล่องของแต่ละคนนะครับ 40 ตัดได้ 9 16 9 ได้ 144 นะ อันนี้ก็จะได้เสมอไป 16 นัด แพ้เนี่ยไม่ได้คะแนนอยู่แล้วนะครับ นะแพ้ได้ 0 ชนะ ได้นัดละ 3 คะแนน เสมอได้นัดละ 1 คะแนน อยากรู้ว่า จะได้คะแนนกี่คะแนน ดังนั้นเราก็คิดจากที่ชนะกับที่เสมอก็พอแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จะได้คะแนน ชนะ 10 นัด นัดละ 3 คะแนน เสมอ 16 นัด นัดละ 1 คะแนน นะ ก็เป็น 30 บวก 16 ก็ 46 คะแนน นะแพ้ไม่ได้คะแนนอยู่แล้วแพ้ไม่ได้แล้วก็ไม่เสียด้วยนะครับ